ก็ขอกราบสวัสดีนักเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับ วันนี้ทางช่องของเรา
มีเลขจากพี่โรเบิร์ตสายควันมาฝาก
เพื่อเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเพื่อนำไปเสี่ยงโชคในการซื้อลอตเตอรี่ งั้นก่อนจะไปรับชมรับฟัง ผมขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในทางช่องของเราด้วยนะครับ งั้นเพื่อไม่ต้องการเสียเวลาไปรับชมกันเลยครับ คุณบอลเชิญยิ้มได้ไลฟ์เฟซบุ๊กพูดคุยพร้อมขอบคุณทุกกำลังใจ พวงหรีดรวมถึงทุกคนที่มาร่วมงานของพี่โรเบิร์ตสายควันจำนวนมาก โดยบอกว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ หากใครมาร่วมงานส่งพี่โรเบิร์ตก็ยินดี โดยจะมีมหรสพให้ได้ชมกัน พร้อมทั้งขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ตนบอกว่าให้ตนพักผ่อนบ้าง ทั้งยังบอกด้วยว่ายังคิดถึงอยู่ แต่ชีวิตคนเราต้องดำเนินต่อไป คนจากไปสบาย แต่คนที่อยู่ยังลำบากใจ ลำบากกาย ผมว่าพี่โรเบิร์ตคงเห็นความชื่นใจของงาน เพราะทุกคนร่วมด้วยช่วยกัน ส่วนคุณเหน่งเมงจ๋ายเผยว่าพี่เบิร์ตเป็นคนที่ไม่เครียด แม้เขาจะเอาเรื่องเครียดไประบายกับเขา เขาก็จะทำให้เราขำ ตลกชื่อดังเผยว่าเลขที่เห็นอยู่เป็นข่าวที่เกี่ยวกับพี่โรเบิร์ตไม่ใช่งมงาย หรือพี่เบิร์ตที่จะให้หวยแม่น แล้วแต่ดวงลองเสี่ยงดู ถ้าถูกก็ไปทำบุญให้พี่เบิร์ตเขาด้วย นายไพฑูรย์มุ่มรัตน์ อยากให้ทุกคนถูกทุกคน อยากให้พี่เบิร์ตช่วยปลดหนี้ทุกคน แล้วไปทำบุญให้เขาด้วย โดยผมจะบอกเลขของพี่เบิร์ตคือเลข หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง ศูนย์แปด แปดศูนย์ ทั้งสี่ตัวนี้ไปจัดกันเอาเอง แล้วแต่โชค และแต่ดวงของพี่น้อง หากมันออกมาจริง อยากให้ทุกคนถูก แล้วทำบุญให้พี่เบิร์ต อานิสงส์นี้ขอให้พี่เบิร์ตได้รับบุญกุศล เรามีเจตนาเดียวกันคืออยากให้พี่เบิร์ตไปสู่สุคติ สู่สวรรค์ หลับให้สบายนะพี่ หากว่าท่านถูกใจคลิปวิดีโอนี้ทางช่องของเราก็ขอให้ท่านช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในทางช่องของเราด้วยนะครับ หากว่าท่านมีเลขเด็ดหรือความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ